สนับสนุนโดย Lotus รูมอสพลัสสวิตไฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ กลับมาคุยกันต่อกับ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ในช่วงคุยติดโบครับค้างกันไว้จากเบรกที่แล้วเรื่องราวของชีวิตลูกคุณหนู สู่นักร้องร้านหมูกระทะของเต๋าภูสินเกิดอะไรขึ้นกับเขา เราไปฟังกันเลยครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบร้องเพลงนะครับชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าไม่เคยประกวดร้องเพลงเลยแล้วก็ช่วงนั้นแบบช่วงม.4
ครับ อ่า อ่า
อยากจะหารายได้ด้วยตัวเอง
อ่า อ่าอ่าอ่า
เป็นอารมณ์แบบว่า ไม่อยากขอตังค์พ่อแม่ก็ไปร้องเพลง
อ่า
ฟอร์มวงกับเพื่อนแล้วก็ได้งานแล้วก็ได้วันละ300แต่ทีนี้พอเรามาเรียนที่กรุงเทพเลยครับเราก็คิดถึงบ้านตอนนั้นไม่ได้ร้องเพลงเลยแล้วก็ได้มีโอกาสร้องเพลงลงในโปรแกรม
ครับ อ่า อืม อืม
YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ YouTube Social Cam Facebook เนี่ยครับ
ครับ อ่า
ร้องลงไปตอนอยู่ปี2ปี3มีผู้บริหารของแกรมมี่มาเห็น
ครับ
ก็เรียกตัวผมไปตึกแกรมมี่เลยแล้วก็อยู่ดีก็จับเซ็นสัญญาเลย
ครับ แต่ตอนหลังหลังจากพอเป็นนักร้องไปพอมาเล่นละครเป็นยังไง
จริงๆก็ชอบนะครับแต่ว่าเกิดจากการเริ่มต้นในการเล่นละครนี่เกิดจากความอคติของเรา
เออ
คือเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้มาเป็นนักร้องโดยที่แบบว่าเราจับพลัดจับผลูแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราได้รับหน้าที่เป็นนักร้องเนี่ยยังไม่เต็มที่เลยอ่ะแล้วยังจะไปทำงานละครอีกเหรออะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็จะอคติว่าเราต้องร้องเพลงให้ดีก่อนนะก่อนที่จะไปเล่นละครได้แต่พอตอนนั้นมีละครเรื่องแรกของช่อง3นี่เลยครับเป็นเรื่อง
ทำไมฮะ อืม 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 อ่า ครับ อ่า
สงครามเพลงนะครับแสดงคู่กับปาวลีพรพิมลเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอกาสมันมาแล้วอ่ะ
อ่าอ่า ครับ โอกาสมาแล้วจะทิ้งไปทำไม
ใช่ครับ
คือถ้าไม่อาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วอะ
ใช่
แล้วพอได้เล่นแล้วเป็นไง
โอ้โหติดใจเล่นมาต่อเนื่องมาเรื่องนี้ก็11เรื่องแล้วอ่ะ
11จากแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยร้องเพลงให้ดีก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้ไป11เรื่องแล้ว
11 เรื่องแบบงงเฮ้ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับพอมาเล่นละครปั๊บแฟนคลับเยอะขึ้นไหม
ก็พอมีครับผมพอมี
พอมี <laughs> คุณเป็นคนถ่อมตัว
<laughs> พอมี
คุณเป็นคนถ่อมตัว
ก็พอมีพอได้รับความเมตตาจากแฟนละครมากขึ้นเริ่มได้รับความเมตตาจากแฟนเพลงที่ได้เห็นเราในงานที่หลากหลายมากขึ้นเข้ามาติดตามเรามากขึ้นก็ต้องขอบคุณมากๆ
ครับ อืม ครับ ดูเต๋าสุภาพแบบนี้แต่แอบรู้มาว่าครั้งหนึ่งเคยเกือบโดนกระทืบ <laughs> เอาตรงๆนะผมได้ข้อมูลมาผมยังคิดคุณไม่ได้ คุณไม่กวน เท่าไหร่แต่ทำไมเคยเกือบโดนกระทืบอ่ะ
ไม่ควรที่ คือจริงๆแล้วเห็นผมเป็นอย่างเงี้ยผมเป็นคนใจร้อนนะครับพี่
เฮ้ย
เป็นคนใจร้อนมากก็ช่วงที่แบบว่ามาเรียนที่กรุงเทพนี่แหละที่บ้านก็ออกรถให้ได้มีโอกาสขับรถเองนะครับก็คือไม่ได้ขับแบบผิดกฎหมายนะครับก็มีใบขับขี่อะไรเรียบร้อยนะครับทีเนี้ยก็มีช่วงหนึ่งที่กำลังจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดที่อุบลนะครับ
อืม อ่า อ่า ครับ ครับ
ช่วงอยู่ถนนวิภาวดีรังสิตกลับกับเพื่อน
อ่า อ่า
นะครับก็ขับรถไปและคันข้างหน้าน่ะเบรกกระทันหัน
อืมแล้ว
เบรกแล้วผมเฮ้ยยังไงดีแล้วก็เลย ปาดไปเลยปาดไปอีกเลนหนึ่งใช่ครับซึ่งไอเลนที่กำลังที่เราปาดไปเนี่ย
ฟุบเลย ครับ มารถมาใช่ไหม
มีรถทัวร์มา
ไอ้ยะ
เราก็แบบไอ้ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยพี่เขาไปแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆจนไปถึงสระบุรี
ครับ ครับ
นะครับไอ้เพื่อนที่นั่งมาด้วยเนี่ยดันอยากกินกะหรี่ปั๊บ
อ่า
ที่สระบุรี
เฮ้ยยะ
ก็จอดแวะข้างทาง
เอาเลย
ทีนี้พอจอดแวะข้างทางซื้ออะไรเลือกไส้นั้นไส้นี้กำลังจะจ่ายตังค์แล้วครับปุ๊บรถทัวร์
อ่าอ่า ไอ้คันนั้น
จอดใช่ครับลงมาเดินลงมากับแอดรถกับคนขับรถสองคนถือกระบองเหล็กอะ
เอาแล้ว
กระบองเหล็กใหญ่มากแล้วก็มาล็อกคอผมอะ
ไอ้ซื้อ จ่ายเงินค่ายังไม่ทันจ่ายเงินค่ากะหรี่ปั๊บ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็แบบ
เพื่อนโดนล็อกคอเลย
ผมนี่แหละโดนล็อกคอขอโทษนะครับคือว่า
เหรอ
ขับรถอย่างนี้ได้ยังไงพูดมาแล้วขนลุกเลยแล้วก็แบบยกมือไหว้ขอโทษ
เออ ตอนนั้นนึกถึงอะไรตอนที่โดนล็อกคอแล้ว
ขอโทษอย่างเดียวเลยครับแม่ค้าจนได้บอกกับพี่แอดรถว่าอุ้ยขอโทษแทนน้องมันเถอะยกโทษให้น้องมันไปมันยังเด็กอยู่มันไม่ได้ตั้งใจหรอกเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ก็แบบเขาก็ให้อภัยก็อารมณ์เย็นลงก็เราก็ขอโทษยกมือไหว้อย่างเดียวหลังจากนั้นมา
ครับ
ผมไม่เคยขับรถเองอีกเลยจนถึงทุกวันนี้
จริงจริงป่ะ
จริงครับ
พ่อแม่ไม่รู้เหรอว่าทำไมเราถึงไม่ขับรถคือมีคนขับให้มีรถเราแต่มีคนขับไว้ก่อนคือทำไม
ไม่รู้ไม่รู้ มีคนขับใช่ครับ ใช่ครับ มันภาพจำในชีวิตมันแบบอารมณ์คนเกิดอุบัติเหตุขณะที่อยู่บนรถอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
อืม ครับ
อันตรายในการใช้รถใช้ถนนแล้วก็หลังๆมาเราก็เป็นนักร้องด้วยแล้วก็วิ่งไปถ่ายละครวิ่งไปร้องเพลง
อืม ครับ อืม
ก็มีรถตู้แล้วก็แบบให้คนขับไปเลยที่บ้านก็เป็นห่วงด้วยเขาจะรับรู้ตรงนี้แต่เขาไม่รู้ว่าผมเคยโดนล็อกคอ
อืม อ่า อืม นี่ไงนี่ไงรู้แล้วนี่ไงอยากบอกอะไรกับครอบครัวไหมอยากบอกอะไรกับพ่อแม่ไหมกับเหตุการณ์นี้
อ่า อ่า ก็ไม่รู้จะบอกอะไรอ่ะ <laughs> เออรู้หมดเลยอ่ะ
เออรู้หมดเลยไม่ได้เจอ
ก็ ครับ
ครอบครัวนานยัง
โอ้ยปีสองจะสองใช่ครับ
จริงป่ะไม่ได้กลับไปเลยนะฮะ
ใช่ครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนี่แหละครับ
อืมสถานการณ์นี้ก็เลยไม่ได้กลับไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดถึงไหมครับ
โอ้ยแน่นอนครับพี่หอยคือ
อืม
คิดถึงอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็เป็นคนที่เหมือนเด็กต่างจังหวัดนะครับที่มาอยู่กรุงเทพก็ต้องแบบไปมาหาสู่กับที่บ้านอยู่ตลอดแต่ว่าพอมาช่วงนี้ปุ๊บแบบมันทำให้เราโหยหาความเป็นอีสาน
อ่า อืม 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 พูดแบบเป็นภาษาอีสานได้ไหมพูดบอกครอบครัวหน่อยว่าเป็นไงตอนนี้รู้สึกยังไงเป็นภาษาอีสานเลย
ครับผมก็ฝากถึงครอบครัวนะครับ อยู่คนเดียวได้เด้อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็เราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็ถ้าโควิดซ่านะครับผมเดี๋ยวกลับบ้านไปเจอกันแน่นอนนะครับคิดถึงทุกคนเด้อ
อ่า เออผมเชื่อว่าอย่างคุณเนี่ยความสามารถทั้งร้องทั้งเล่นละครได้เนี่ยมันยัง ขอให้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงกันอยู่เป็นที่รักของแฟนคลับอีกสักระยะหนึ่งนะ
โอ้สาธุสาธุ สาธุครับ สาธุ ครับผม
แต่ดีที่ใช้ชีวิตไม่ประมาทหาอะไรรองรับไว้แล้วนะครับขอบคุณเต๋ามากเลยครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับเนี่ยครับ
วันนี้มาแชร์ความรู้สึกการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับร้านกาแฟบัตเตอร์อัพนะฮะริมเล็กบอกได้เลยว่ากาแฟ
ครับผม
อร่อยอร่อยครับ ขอบคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณเต๋าภูสินทร์ที่วันนี้มามอบสีสันความสนุกให้กับเรา แต่เรื่องราวของ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบยังมีต่อ เพราะว่าตอนนี้พี่ป๋องเขามารออยู่แล้ว ในช่วงติดโบโชว์หมู่ครับ
วันนี้ เป็นวัตถุมงคลเป็นเครื่องรางของขลังที่มีความสำคัญอีกชิ้นหนึ่งตะกรุด มหาระงับเป็นตะกรุดที่แพงที่สุดในโลกทำไมถึงแพงที่สุดในโลกรู้ไหมครับ ยุคนั้นปี 2510 ทองบาทละ300 1,000 บาทถึงจะได้1ดอกหลวงปู่เทียมเนี่ยนะครับได้ค้นฟ้าตำรามาอยู่ที่วัดประดู่ทรงธรรมที่อยุธยาความสำคัญของตะกรุดนี้นะครับเป็นยันสมัยกรุงศรีอยุธยาที่สมเด็จพระพลรัตน์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของพระนเรศวรมหาราชได้ทำตะกรุดนะครับให้สะพายคู่วรกาย ออกไป ออกศึกเป็นตะกรุดคู่บ้านนะครับเป็นตะกรุด คุมบ้านก็ว่าได้นะครับจะระงับทุกอย่างนะครับเวลาใช้ นะครับตั้งนะโม3จบนะครับแล้วก็โอมมหาระงับหลับสิ้นทั้งบ้านโอมชิดมหาชิดโอมปิดมหาปิดสิทธิสวาหะ นะครับอันนี้เป็นตะกรุดที่ใช้กันมาซึ่งเป็นตำนานนะครับ ตะกรุดจะมีการถักด้านในเป็นตะกัวนะครับแล้วก็ลงอักขระ ที่ได้รับตกทอดมาสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ม้วนนะครับถักนะฮะถักเชือกรุ่นแรกๆจะลงรักปิดทองนะฮะแล้วจะมีเป็นทาวานิช สีแบบวานิชสีเหลืองผมอยากให้ดูดอกนี้นี่ดอกนี้ก็เป็นดอกสำคัญอีกดอกหนึ่งที่ผมสะสมไว้นะครับซึ่งเป็น 12 นิ้วเขาเรียกตะกรุดมหาระงับพิสดารโดยส่วนมากเนี่ยเขาจะเอาไว้คุมบ้านบูชาบ้านเวลาเราใช้เนี่ยเราต้องศรัทธาและเราต้องรู้วิธีการใช้เพราะสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ตกทอดและเป็นสิริมงคลจริงๆถ้าท่านใดมีวัตถุมงคลที่อยากรู้ว่าพระของท่านเนี่ยเป็นวัดใดกุใดนะฮะหลวงพ่ออะไรมาที่สถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทยของเรานะฮะยินดีรับใช้และบริการให้ทุกท่านนะครับวันเดียวจบทุกเรื่องครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ช่วงหน้าสองหนุ่มนักชิมนิวแบมจะพาไปแซ่บกับอาหารอีสานสุดแปลกในตำนานส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้นต้องรอไปชิมพร้อมกันช่วงหน้าครับ